สวัสดีครับมาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับวันนี้ไปกันที่คู่เอกเลยในฟุตบอลคาราบาวคัพครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับไปพูดถึงทั้ง2ทีมกัน แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็นักเตะกลับมาจากทีมชาติหลายคนแล้วนะไอ้พวกนักเตะอังกฤษนักเตะโปรตุเกสนี่ก็กลับมากันหมดแล้วแหละครับแต่คิดว่าพวกนี้น่าจะได้พักไปก่อนจากการคาดเดาผู้เล่นที่จะลงสนามในผู้รักษาประตูน่าจะเป็นสเตฟานออเตกาครับแบ็คขวาเป็นลูอิสแบ็คซ้ายเป็นเซอร์จี้โกเมสคู่เซนเตอร์เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นลาป็อกกับอาเก้ไม่ก็ลาป็อกกับอาคันจี้แหละกองกลาง3คนนี่น่าจะจัดชุดใหญ่เลยครับโรดี้เดบรอยกุนโดกัน3แนวรุกก็จะเป็นโคพาเมอร์มาเลสแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับพวกนักเตะอังกฤษกับนักเตะโปรตุเกสเนี่ยถ้าพร้อมก็อาจจะลงไปตัวสำรองในเกมนี้แหละส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลทีมเยือนครับนักเตะไปเล่นทีมชาติไม่เยอะเท่าไหร่ครับกลับมากันหมดแล้วด้วยเหลือก็แต่แค่โกนาเต้คนเดียวที่เข้าถึงรอบชิงให้กับฝรั่งเศสนั่นแหละแต่ก็อกหักไปคนอื่นๆเนี่ยพร้อมกันทั้งหมดเลยครับนักเตะเจ็บจะมีกันอยู่3คนนะลุยดีอาร์สเดียโกโชตาแล้วก็อาตูเมโลครับทำให้คาดว่าจะลงสนามเนี่ยก็จะมีผู้รักษาประตูเป็นเควินเคเลเฮอร์มือ2ของทีมครับแบ็คขวาเป็นมินเนอร์แบ็คซ้ายเป็นซิมิการ์ดไม่ก็โรเบอร์สันครับ3กองกลางน่าจะใช้บายเซติดเตียโก้คันตาล่าแล้วก็ฮาวิเอเลียตครับแนวรุก3คนอาจจะจัดชุดใหญ่เลยเพราะว่าไม่ได้เล่นนานน่าจะเป็นซาร่า นูนเยสแล้วก็ฟีมิโน่ครับวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องชนะด้วยแต่ผมก็มองว่าทั้ง2ทีมน่าจะหมุนเวียนผู้เล่นกันลงสนามแหละเกมนี้น่าจะออกมาเป็นเกมที่มันพอสมควรครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นเสมอไม่พอก็คิดว่ายังชนะไหวอยู่นะ โดยความที่อัดอั้นมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่ชนะลิเวอร์พูลมานานมากเลยนะครับ5เกมหลังนี่ก็ไม่ชนะเลยเกมนี้น่าจะเป็นเกมปลดล็อกได้เกมหนึ่งแหละวันนี้ก็เลยชอบและก็เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปในทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ